สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพื่อนๆทั้งหลายครับวันนี้อาจารย์เช้า Channel นำเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับวันนี้นำเรื่องที่อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 18 ครับอยู่ในฉันนสูตรติกนิบาตอังคุตตรนิกายซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักครับความรักแต่ว่าความรักที่ว่านี้เนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆกับภาษิตของคนไทยนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะของคนไทยหรือเปล่านะที่บอกว่าความรักเนี่ยทำให้คนตาบอดนะครับภาษิตนี้หรือว่าความทรงจำอันนี้ก็มีในพระพุทธศาสนาก็อยากจะหาคำตอบครับว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยความรักเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่ามันทำให้คนตาบอดจริงไหมหรือมีเหตุมีผล อะไรอย่างไรและความรักในพุทธศาสนากับความรักที่เราเข้าใจกันเนี่ยมันตรงกันไหมมันใช่ไหมนะครับอยากพบคำตอบก็นี่เลยครับตามมาจะพาไปดูในพระไตรปิฎกเล่มที่ 18 บุคคลผู้กำหนัดอันความกำหนัดครอบงำรึงรัดจิตใจไว้ย่อมไม่รู้แม้ซึ่งประโยชน์ตนตามความเป็นจริงย่อมไม่รู้แม้ซึ่งประโยชน์ผู้อื่นตามความเป็นจริงย่อมไม่รู้แม้ซึ่งประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นทั้งสองฝ่ายตามความเป็นจริงความกำหนัดนั่นแลทำให้เป็นคนมืดทำให้เป็นคนไร้จักษุทำให้ไม่รู้อะไรทำให้ปัญญาดับเป็นไปในความคับแค้นไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน